โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ถึงแม้ป๊าป๊าไม่รักแต่มีคนกดซับหนูก็ดีใจ
เขาเปลี่ยนไง อ่ะ ช่วยแล้ว อ๋อ อันนี้หมวก โอ้ฝั่งนู้น โอเค แล้วเปลี่ยนชุดก่อนไม่ได้เดานานอ่ะ มันต้องเปลี่ยนชุดเพราะว่าไม่ได้เดานานเลย หาชุดน่ารักมีไหม เหมาะกับแบบ มิเดลมัว เฮ้ย เฮ้ย ดูกางเกงเดียวดีอย่างเท่อะ อันนี้ชุดอะไรอ่ะ เฮ้ย ว้าว ดาวมาแล้ว เฮ้ย ทุกคนดูกางเกงเดียวดิ
มุยมิโกะส่งดาวนับ ยิ้มเยอะๆ เล่นให้สนุกรักไอ้ดื้อ
รักครับรับเหมือนกันนะคะไวต้า ขอบคุณนะคะ เฮ้ยชุดนี้ก็น่ารัก เดี๋ยวเราจะใส่เป็นเซต เฮ้ยชุดสงกรานต์ เฮ้ย วัยรุ่นวัยทูเค แม่เนา อุ้ยชุดน่ารักขนาดเลยอ่ะ ว้าว ชุดน่ารัก วันนี้ไม่น่าใส่ได้ โอ้ วิ ถ้าใส่แบบนี้อ่ะ ถ้าใส่แบบนี้ชอบไหม ชอบไหม อ่ะชอบไหม รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยครับพี่ชอบไหมชอบไหม น่ารักเหรอ อันนี้ขนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันขนมาเลย รองเท้าคู่ไหนดีอะครับ เดี๋ยวชอบหมดเลยแล้วคู่นี้มันหมุนในอะมันหมุน เอ้า ชิบหายแล้วแต่งใหม่ จะรู้ไหมเนี่ยว่าหมุนยังไงน่ะ หมุนไม่ได้เหรอ ชิบหายเลย วิรองเท้าคู่นี้น่ารักมาก หรือเราจะใส่เป็นกระโปรงแบบนี้ แบบนี้ไหม ทุกคนแบบนี้น่ารักปะ โอ้ พ่อโทรมา เสียงหนูเบาเหรอ ทุกคนเสียงหนูเบาเหรอ ฮะ กด ฮะ กดตรงไหนแล้วหมุนนะ โอ้แต่งแขนยังไงอะ อ๋อเนี่ย ปกติ เอาชุดนี้เหรอ เดี๋ยวดูว่าน่ารักมีหรือเปล่า ไม่มีแว่น อ้อ LG เดียวใส่อะไรก็น่ารักกว่า ใช่ไหม ใส่แว่นนี้แหละ มากระเป๋าอ๋อเนี่ย โอ้โห โอ้ น่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ย ชอบอ่ะ เฮ้ย น่าดูดิโคตรเท่อะ เอาดูดนมแล้วกัน แล้วก็ กระเป๋าเหรอ ว้าวหมดแล้วละครเลยอ่ะ มันหมุนยังไงอ่ะทุกคนมันหมุนไม่ได้ มองข้างหลังไม่เห็น อ้า เปลี่ยนชุดดีกว่า ไม่ไหวเลย ไม่น่ารักทุกอย่าง ว้าวดาวมาแล้ว พี่สาวถ่ายรูปหนูทำไมอ่ะ พี่ ดีนะ
เอาตังมา เอาตังมาให้หมด
เอา ไม่มีตังค์
เอาตังมาให้หมด
หนูไม่มี
ไม่มีได้ยังไง
ตังค์นะ
ไม่มีได้ยังไง
มีแต่ใจเอาไหมอ่ะ
เอาหมด เอาหมด
โอ้ เฮ้ย
ทำไมหนูมาได้ไงเนี่ย
วันนี้นะ
สวัสดีคะหนูมาได้ไงเนี่ย
พี่มิงงัง หน
มา
ูมาเที่ยวนะ
มาเที่ยวเหรอ
ใช
มาเที่ยวกับ่ใครอ่ะ
หนูมาคนเดียว
มาคนเดียว
ใช่แล้วนะ
แล้วไม่กลัวโจรปล้นเหรอ
ไม่ตัว
แล้วถ้าเขาปล้นขึ้นมาหมดตัวขึ้นมาจะทำยังไง
อ้าวไปเลย
อ้าวเมื่อกี้บอกเอาตังค์มาไม่ให้ บอกไม่มี
ไม่ให้ก็รู้ไงว่าเป็นพี่
อ้าว แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นพี่ยังไม่ได้อะไรเลย
ก็จำได้
เมื่อกี้เห็นเหรอไม่ได้ส่องกระจกอยู่เหรอ
หนูจำได้ไม่ได้ส่งนะ
นะเหรอแล้วทำไมมันทำไมอะกินอะไรเข้าไปเนี่ยวันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมพุงมันออกอ่ะ
มันมีพุงนะพุงออกจะดีเนี่ยดูดิ
มันดีตรงไหนเนี่ยพุงมันออกเนี่ยดูสิ กินอะไรเข้าไปบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ได้กินนะวันนี้ยังไม่กินอะไรเลย
แน่ใจนะ
ใช
แล้วทำไมวันนี้ไม่กินล่ะ
่ วันนี้เราหุ่ม
ลดหุ่น
หนึ่งวัน
ลดทำไม
กินเมื่อวานเยอะแล้วนะ
ช่วงนี้น่าจะอิ่มอยู่มั้ง
ช่วยอิ่มมากเลย
อิ่มน่าดูเลยมั้ง
ว่าแต่ว่าอยากไปกินข้าวกับพี่นะ
ครับก็ว่าจะหาวันไปกินข้าวกับหนูอยู่เหมือนกันอะ หนูอยากกินอะไรอ่ะ
หนูกินอะไรก็ได้หมดเลย
หนูอยากกินอะไรอ่ะ
แต่ว่า
บอกได้นะบอกก่อนนะจะได้จอง
หนูอยากกินปิ้งย่าง
ปิ้งย่างเหรอ
ใช่นะ
กินบ่อยแล้วมั้ง
ก็ชอบกิน
ชอบกินปิ้งย่าง
แต่ปิ้งย่าง
อ๋อกินแต่ปิ้งย่างทุกวันเลยเหรอ
ไม่ทุกวันแต่ว่า
มิเกลปิ้ง
ส่วนมากจะกินปิ้งย่าง
ก็อร่อยดีนะ มิเกลปิ้งก็อร่อยดีนะน่าจะอร่อยอยู่นะ
ไม่ เอา พี่สิปิ้งอ่ะ
มากับใครจะไม่เหงาจริงๆเหรอวันเนี้ยดูสิมีใครแบบว่า เลี้ยงได้บ้าง
หนู เด้ามาแล้วหนูก็แต่งตัวโป๊หนูก็เลยรีบวิ่งเข้ามาในร้าน
แล้วทำไมแต่งตัวโป๊ล่ะ
หนูไม่ได้เด้ามานาน ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เคยเด้ามาเลย
เด้าอะไรล่ะเข้า
เด้ามาที่นี่ไง
เข้าไม่ใช่เด้าเข้า
เหมือนกันแหละ
ไม่เหมือนเลย ขอร้องล่ะ
มันตัน
มันไม่เหมือนกันเลยสักนิดเดียว จริงๆนะ
เหมือน แล้วพี่จะไปไหนแล้วพี่ทำอะไรอยู่
บอกพี่มา พี่เหรอ ยังพี่มาเปลี่ยนชุด
วันนี้ไม่สวยแบบใหม่ดีกว่า
เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนด้วย มีตังค์ใช้ไหม
ไม่ค่อยมีเลยนะช่วงนี้หนูแย่
เออไม่มีเหมือนกัน
เอ้า หรือว่าจะให้ ทำมันจะให้เร็วอะ แต่งแบบเท่ๆเท่ดีกว่า ใส่สายเดี่ยวได้ไหมนะ
ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันหลุดตอนหนูวิ่งอ่ะ
โอ้ เปลี่ยน เดี๋ยวหูฟังอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะทุกคน อ๋อเนี่ย ว้าว อุ๊ยน่ารักขนาดเลยหนูเลือกไม่ถูก
พี่ก็เลือกไม่ถูกเหมือนกัน
ชุดเดิมมาก อันแดงนี้ได้ไหม หรือว่าสีฟ้า หรือว่าสีชมพู แล้วก็เป็นกระเป๋า มันก็น่ารักแล้วก็เท่ด้วยอ่ะ แขน กระเป๋า อ่ะ มันกระเป๋ามันเป็นเล็บอ่ะอ๋อกระเป๋าอยู่ที่คอ ปกติพี่ทำอะไรอ่ะ
พี่ทำตัวว่างๆ ทำตัวไม่มีอะไรทำ ทำตัวไม่มีสาระ ทำตัวไม่มีอะไรเลย ทำตัวเหมือนแบบว่าชาตินี้ไม่เคยเกิดจะคิดว่าจะทำอะไรเลยสักอย่างในชีวิตเดียว
แล้วพี่ไม่ทำงานเหรอ
พี่ทำนั่นแหละคืองานของพี่
แล้วพี่เอาตังค์มาจากไหน
พี่ก็ขอคนอื่นเขาเอา
โห
เป็นไง ดีไหม
ดีจังเลย
หนูคิดว่าไงอ่ะทำตัวแบบนี้
ดีนะหนูว่า
ใช่ไหม
หนูยังอยากทำตัวแบบนั้นบ้าง
พี่คิดว่าดี
แต่มันทำไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หนูต้องมีภาระหน้าที่นะ
นำได้มันอยู่ที่หนู
แล้วหนูจะเอาตังค์ที่ไหนจ่ายล่ะ
จ่ายตังค์ที่ไหนจ่ายคืออะไร
เอาตังค์ที่ไหนไปจ่าย
จ่ายอะไรค่าเสื้อผ้าเหรอ
ทุกอย่างเลยใช้ทุกอย่าง ถ้าทำตัวว่าง โอ้
ก็ทำตัวว่างให้มีประโยชน์ไง
ว่าไม่คงให้ นั้นหนูพันหนึ่ง มงนะ
ใครให้ตังค์หนูอ่ะไม่รู้หรอ
ฮัลโหล โอ้ยมีเจ้าของหน้าล่ะ ว้า หนูอยากอยู่ที่นี่
ทำไม
ชุดเยอะมากปกติไม่ค่อยเจอชุดเยอะๆนะเจอแต่ชุดสูท
ปกติหนูใส่แต่สูทเหรอเอาแล้วเอารถใครมานี่
ใช่แล้วมามีนะมามีโทนี่
อ๋อรถหมามี
มามีให้หนูตั้งนานแล้ว
อ๋อเราไม่ขับรถหมามีอ่ะเราขับรถหมามีไปเก็บก่อนสิ
พี่จะพาหนูไปเหรอ
เดี๋ยวไปรับที่กาลาดกลาง
เย้ ว้า